สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้เป็นเมนู หลายๆคนน่าจะชอบทานนะครับเป็นน้ำยาป่าตีนไก่ แต่สูตรวันนี้จะเป็นสูตรที่พ่อบ้านมือใหม่ก็ทำได้แม่บ้านมือกลางๆก็ทำได้ใครๆก็ทำได้ครับ เราเน้นให้ทำง่ายๆไม่ยากก็ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเราจะมาต้มในส่วนของ เครื่องแกงก่อน ก็จะมีนี่นะครับหอมแดง กระชายครับผม กระเทียม ข่าตะไคร้ แล้วก็พริกแห้งครับพวกนี้เอามาล้างให้สะอาดนะครับแกะปอกเปลือกอะไรให้เรียบร้อยหอมแดงประมาณ1ถ้วย กระชายก็ประมาณครึ่งถ้วยนะครับกระเทียมครึ่งถ้วย ข่าตะไคร้รวมกันประมาณครึ่งถ้วยพริกแดงก็1ถ้วย เป็นพริกแห้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลย เพราะเราจะต้องต้มพวกนี้ให้มันสุกเละเพื่อที่จะเอาไปโขลก ทำเป็นพริกแกงนะครับ กระเทียมครับผม หอม ข่าตะไคร้ แล้วก็พริกครับ เร่งไฟ เดี๋ยวรอเดือดสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดฝาก่อนแล้วกันครับ ครับหลังจากที่โจ๊กปิดฝามาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ โจ๊กจะใส่เนื้อปลา ปลาที่โจ๊กใช้วันนี้เป็นปลาทูนึ่งนะครับ เพราะว่าพยายามจะเน้นส่วนผสมที่เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ทั่วๆไป บางคนอาจจะไปซื้อปลาสดลำบากทำปลาลำบากเลยครับก็ใช้เป็นปลาทูนึ่งแทนครับวันนี้2ตัวนะครับเอาหัวออกจะได้เก็บก้างง่ายๆครับ เติมไปเลยครับ คราวนี้ก็ใช้ไฟกลางครับ ต้มจนกว่า พริก เครื่องแกงทั้งหลายของเราสุกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปโขลกแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนถนัดปั่นนะครับจะสะดวกมากก็คือเอาไปปั่นแต่ผมชอบแบบโขลกมากกว่ามัน ได้รสชาติมากกว่า โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งเพื่อจะต้มเครื่องแกงพวกนี้ให้สุกนะครับ ครับผมระหว่างที่เราต้ม เครื่องพริกแกงเครื่องน้ำยาของเรานะครับระหว่างรอให้มันเปื่อย พอดีที่บ้านมีเตา2หัวก็ผมจะต้มตีนไก่ ไปด้วย พร้อมกันนะครับเพื่อเอา เขาเรียกอะไรอะเมือกหรือสักอย่างหนึ่งอะที่มันอยู่กับผิวไก่ออกสักนิดนึงมันจะช่วยให้น้ำยาเราไม่เสียง่ายแล้วก็ กลิ่น ที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในตีนไก่อะครับมันอาจจะ ทำให้มีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรเงี้ยเราก็ต้มออกไปนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาพักไว้แล้วเพื่อไปต้มให้เปื่อยอีกทีนึง โอเคครับเดี๋ยวผมต้มสักครู่หนึ่งนะครับไม่นานมากนะไม่ต้องให้เปื่อย ครับตอนนี้ผมก็ต้มมาประมาณสัก10 นาที ก็จะได้ประมาณนี้ครับ อุ้ยร้อน นี่ฮะ มันจะมีพวก คาวของไก่มันหรืออะไรต่างๆนะครับ หลุดออกมาข้างนอกแบบนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปพักไว้วิธีเอาคาวพวกนี้ออกก็คือ เปิดน้ำก็ได้ครับลงไปให้มันล้นออกมา นึกภาพออกไหมครับหรือไม่ก็ค่อยๆตักออกมาอย่างนี้นะครับแต่มันก็จะติดขอบมาเลยแต่ถ้าเราเอาไปเปิดน้ำใส่น้ำแล้วให้น้ำมันล้นออกมาเนี่ย ไอ้ที่มันลอยๆอยู่พวกคราบคาวคราบอะไรต่างๆมันก็จะลอยออกมามันก็จะสะอาดฮะ โอเคเดี๋ยวพักไว้ก่อนครับอันนี้ รอจนกว่า เครื่อง พริกแกงต่างๆของเราจะสุก ตอนนี้มาดูเครื่องพริกแกงนะครับเครื่องน้ำยาเราก็น่าจะได้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมเช็คแล้ว ก็นี่เลยครับ พวก หอมกระเทียมอะไรพวกนี้ครับมันจะนิ่มจนเราสามารถโขลกหรือปั่นได้ง่ายก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมจะเทใส่ตะแกรงแบบนี้นะครับกรองเอาแต่ กากมันไว้แยกน้ำออกเพื่อที่เราจะเอากากไปโขลกหรือว่าเอาไปปั่น อีกทีหนึ่งครับ หาผ้านิดนึงมันร้อน ปิดไฟก่อนครับ นี่นะครับเราจะกรองออกมาแบบนี้เอาแต่กากกับน้ำแยกออกจากกันเพราะเดี๋ยวเราจะเอากากไปโขลก ให้มันละเอียดแล้วก็แกะเนื้อปลาออก โอเคครับเดี๋ยวเราไปโขลกกันเลย นี่นะครับหลังจากเรากรองเอากากเอาเยื่อเอาเครื่องทุกอย่างออกมาแล้วแยก จากน้ำมาแล้วเราจะได้แบบนี้แล้วผมจะแยก ปลาออกครับ เอาไปพักไว้ให้เย็นเดี๋ยวเราจะมาแกะเนื้อปลาที่หลัง หูร้อนมาก ขอใช้ช้อนแล้วกัน นี่นะครับ แยกปลาออกมาพักไว้ก่อนเพราะว่าถ้ามันร้อนมันแกะไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาโขลกพวกเครื่องแกงพวกนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะไปต้มลงหม้อน้ำเมื่อกี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาครกมาก่อน โอเคครับครกมาแล้ว เราจะเริ่มจากการโขลกกระชายก่อนครับอันดับแรกเราก็เลือกกระชายออกมา เพราะว่ามันจะมี ขั้นตอนการโขลกอยู่มันแหลกยากแหลกง่ายต่างกันแต่ถ้าพี่เพื่อนๆใช้เครื่องปั่นก็สะดวกเลยครับ จับใส่อะไรได้ก็ปั่นเลย แล้วแต่กำลังของเครื่องปั่นนะครับ วิร้อนมากตอนนี้ อาจจะทิ้งให้เย็นสักครู่ก่อนก็ได้นะครับ หมดหรือยังเลยกระชาย โอเคครับเดี๋ยวผมโขลกกระชายเลย เนี่ยฮะพอเราต้มจนเละแล้วมันจะโขลกง่าย อุ้ยกระโดด เดี๋ยวผมโขลกก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวแหลกแล้วเพื่อนๆค่อยมาดูสคริปต์ไปตอนแหลกเลย ตอนนี้กระชายเราแหลกแล้วนะครับตามที่ต้องการต่อไปก็จะเป็นหอมกระเทียมนะครับ ขัดหอมกระเทียมมาใส่ได้เลย เราเสียเวลาตรงมานั่งขัดด้วยครับโอเคครับน่าจะหมดละ แล้วเราก็โขลก หอมกับกระเทียมจะโขลกง่ายแล้วนะครับเพราะว่ามันเราปอกเปลือกแล้วแล้วก็เราต้มจนเละแล้ว โอเคครับประมาณนี้น่าจะพอ เดี๋ยวเราจะตักอันนี้พักไว้เพื่อที่จะไปใส่หม้อ อันนี้ใส่ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาโขลกพริก แล้วก็ข่าตะไคร้อันนั้นมันจะค่อนข้างหยาบมีเส้นใยเราจะโขลกแล้วก็มาคั้นเอาแต่น้ำมันอีกทีนึงครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกกับข่าตะไคร้แล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็ใส่รวมได้เลย ว่าเราเดี๋ยวเราจะโขลกพร้อมกันหมดครับไปคั้นน้ำอีกทีหนึ่ง เนื่องจากว่า3ชนิดนี้จะค่อนข้าง แหลกยากกว่าแล้วก็อย่างตะไคร้อย่างข่ายังจะมีเส้นใยอยู่ แต่ถ้าเราโขลกสามารถโขลกจนมันละเอียดได้จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องกรองครับ หรือปั่นไปเลยก็ได้ครับ สูตรไทยบ้านเลยครับอันนี้ ทำกินเองแท้ๆ โอเค เราก็โขลกครับให้แหลก อันนี้นะฮะใช้เวลานาน เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมตอนแหลกเลยแล้วกันครับ น่าจะดีกว่า ไม่เสียเวลา ครับตอนนี้ก็แหลกตามกำลังเท่าที่จะโขลกได้แล้วครับกล้ามขึ้นทีเดียว เหนื่อย ผมแนะนำว่าปั่นนะครับเพื่อนๆถ้าเครื่องมีเครื่องปั่น แต่ก็อร่อยสู้โขลกไม่ได้หรอก เนี่ยครับหลังจากเราได้อย่างนี้มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะ เอามากรองคั้นกรองอีกทีหนึ่งเพื่อจะเอาน้ำมัน ก็ตักใส่ กระมังนะครับ เมนูนี้ทุ่มทุนสร้างมากๆ ตอนนี้แสบหน้าหมดแล้วครับตำพริกพริกกระเด็นใส่หน้า โอเคครับหลังจากที่ตักออกมาใส่กระมังแบบนี้แล้วครับเราก็ใช้น้ำอุ่นก็ได้ครับหรือน้ำเปล่าก็ได้ครับ ลงไปแค่พอท่วมนะครับ แล้วก็ ยีมันหน่อย คราวนี้ก็มาถึงที่เด็ดเคล็ดลับเลยครับ มันมีเหตุผลว่าทำไม อาหารประเภทนี้คนถึงนิยมซื้อทานมากกว่า ถ้าไม่ได้ปั่นนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็จะใช้วิธีนี้ครับใช้มือเลยครับ เพื่อจะคั้น น้ำพริกแกงออกซึ่งมันจะแสบมือมาก นี่ครับ เหมือนเวลาเราคั้นกะทิครับ คราวนี้นะครับร้อนอลุ เฮลาอุ คืนนี้ทั้งคืนครับนอนไม่เป็นสุขแล้ว เพื่อความอร่อย โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมล้างมือก่อน หลังจากได้น้ำของเครื่องแกงแบบนี้มาแล้วนะครับ เราก็จะเอามากรองเอาแต่น้ำจริงๆเพราะมันจะมีกากเหลือนิดนึง โอเคเห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ก็กรองนะครับ เวลากรองก็คนๆนิดนึง น้ำจะได้ลงข้างล่าง ไปฮะ น้ำลงไปหมดแล้ว เป็นอะไรเรียบร้อยเราก็จะได้ น้ำของเครื่องแกงมานะครับ เข้มข้นเชียว เดี๋ยวเรา มาแกะปลากัน ก่อนที่เราจะเอาตัวนี้ไปต้มแล้วก็เอาปลาไปโขลกอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องล้างครกโขลกปลาด้วยอีกทีหนึ่งครับ ครับหลังจากที่ล้างครกมาเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นการแกะปลานะครับ ก็เอาก้างออกให้หมดเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะตำเนื้อตำคอเรา ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมแกะ เนื้อปลาใส่ไปเลย ปลาทูดีอย่างครับคือก้างมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันจะมีส่วนที่เป็นเนื้อเพียวๆเยอะกว่า ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแกะทีเดียวไม่หมดนะครับแกะไปโขกไปเก็บไปก็ได้ครับก้างเพราะเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาเรื่อยๆตอนที่เราโขกเนื้อ จนเนื้อมันฟูไปแล้วก้างมันก็จะเดๆขึ้นมา วันนี้โจ๊กใช้ปลาทู2ตัวนะครับ ถ้าปลานิลก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง โดยประมาณ แนะนำเมนูนี้ให้ทำวันหยุดนะครับเพราะว่าทำเสร็จแล้วต้องอาบน้ำไปไหนไม่ได้เลย ทั้งพริกทั้งสารพัด โอเค เป็นนั้นเรียบร้อย คราวนี้ก็ถึงเวลาโขลกครับ ก็โขลกเพื่อให้เนื้อปลามันฟูเวลาที่เราเอาไปต้มครับ นะครับเนื้อแน่นมากครับปลาทู พอเราโขลกอย่างนี้เวลาที่เราไปต้มแล้วมันจะฟูมาจะทำให้น้ำยาเราน้ำข้นๆนัวๆ ที่เคยมีประเด็นว่าเขาเอากระดาษทิชชู่มาทำน้ำยาขายครับเนี่ยครับเพื่อให้มันฟูแบบนี้ โอเคครับ เราก็มาเช็คดูเผื่อมีก้างโผล่มา จะได้เก็บออกนะตอนนี้เลยเพราะว่าถ้าลงหม้อไปแล้วมันจะเก็บลำบาก ก็ต้องรอตอนกินเลยครับทีเดียว เรียบร้อยครับได้แล้วเนื้อปลาก็เดี๋ยวตักพักไว้ เราจะเริ่มไปที่เตากันแล้ว นี่ครับกลางชิ้นเบลอเลย ตอนเด็กๆแถวบ้านไม่ค่อยมีปลาทูครับ ใช้ปลาช่อนทำตัวใหญ่ๆเนื้อฟูๆ แต่ตอนนี้ปลาช่อนแพงมาก โอเคครับเรียบร้อยครับได้มาแล้วเนื้อปลาเดี๋ยวเราไปที่เตาเลยครับผม โอเคครับเรามาที่เตาแล้วตอนนี้ น้ำในหม้อนี่คือน้ำครั้งแรกที่เราต้มเจ้าเครื่องแกงของเราทั้งหลายนะครับที่ผมกรองเอาไว้ สำคัญมากมันจะทำให้อร่อยด้วยตรงนี้โอเคพอเดือดนะครับเราตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วเราก็เอาน้ำจากเครื่องแกงที่เราคั้นเมื่อกี้ที่ผมลงทุนคั้นแสบมือเมื่อกี้เนี่ยใส่ลงไปเลยครับ มันจะเริ่มเหมือนแกงละแล้วเราจะตั้งน้ำให้เดือดครับผม ตรงนี้มันจะน้อย เราจะใส่น้ำเปล่านะครับ ลงไปอีกนิดนึง ประมาณนี้ครับ ประมาณสักครึ่งครึ่งหม้อ เราก็ตั้งจนเดือดเพื่อที่จะใส่หอมกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้ครับหอมกระเทียมกระชายที่เราโขลกไว้ตอนแรก ตอนนี้น้ำแกงเราเดือดแล้วนะครับผมจะใส่ นี่ครับ หอมกระเทียมกับกระชายที่เราโขลกเอาไว้ แล้วคราวนี้ก็ตั้งให้เดือดครับ เดือดแล้วนะครับตอนนี้ก็ใส่ตีนไก่ที่เรา ต้มแล้วพักไว้ตั้งแต่คราวแรกครับ คราวนี้จะเป็นการตุ๋นให้มันสามารถทานได้นะฮะ เร่งไฟนิดนึงให้เดือดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาที่เราโขลกเอาไว้ครับเป็นอันดับต่อไป ตอนนี้เดือดแล้วนะครับ ผมจะใส่ปลาที่ผมโขลกเอาไว้ ลงไปเลย คราวนี้นะฮะ น้ำยาของเราเนื้อจะเริ่มฟูแล้วครับ แต่เราพอเราตุ๋นไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มแตกออกจากกันแล้วคราวนี้เนื้อมันจะข้นเนื้อของตัวน้ำยานะครับ ความอร่อยเริ่มมาเยอะแล้วฮะ พอเสร็จปุ๊บเราก็จะตั้งไฟอีกสักครู่หนึ่ง พอมันเดือดโอเคไฟผมแรงเราจะใส่นี่ครับ กระชายซอยนะครับ แล้วก็พริกจินดาแดง 5-6 เม็ด 7 เม็ดประมาณนี้ เพื่อให้มันหอมอีกระดับหนึ่งแล้วก็ เป็นการเพิ่มสีสันด้วย คราวนี้ก็ ตั้งให้เดือดสักครู่หนึ่ง นะฮะ พอเดือดแล้วลดมาเป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่า ตีนไก่ของเราจะ เปื่อยยุ่ยตามที่เราต้องการนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบเปื่อยมากๆเลยก็ลดไฟกลางแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ตีนไก่เปื่อยเลยแล้วกันครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวครับเพื่อนๆ ครับหลังจากที่เราตั้งมาสักครู่หนึ่งผมจะใส่ น้ำปลาร้า อันนี้ต้มแล้วนะครับกรองเอาก้างออก ใส่ลงไปเลยครับ1ถ้วย ตัวนี้เป็นตัว ทำให้น้ำปลาร้าไอ้ น้ำยาเรานัวอีกตัวหนึ่ง หลายๆคนไม่ใส่ก็มีนะครับคนที่เขาไม่ชอบทานปลาร้า แต่สำหรับผมนี่ต้องใส่ครับมันนัว โอเคครับแล้วก็ตุ๋นยาวเลยคราวนี้เดี๋ยวพอไก่เปื่อยได้ที่แล้วเรามาชิมรสชาติกันเพราะว่า ด้วยเครื่องแกงต่างๆแล้วก็เนื้อปลาน้ำปลาร้ามันอาจจะเค็มแล้วครับก็เดี๋ยวมันขาดตรงไหนเราก็เติมไปอีกนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวรอดูตอนไก่เปื่อยเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ตุ๋นมาประมาณสัก15นาทีนะครับ ไก่ผมเปื่อยแล้วล่ะตามที่ต้องการถ้าเพื่อนๆชอบเปื่อยกว่านี้ก็ตุ๋นนานกว่านี้แต่ถ้าตุ๋นนานกว่านี้ต้องระวังนิดนึงครับเพราะน้ำมันงวดมันจะทำให้รสจัดขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนแต่ พอดีเป๊ะ ของผมไม่ต้องเติมอะไรแล้วครับเพราะว่ามันจะเค็มจาก น้ำปลาร้าแล้วก็นัวจากเครื่องต่างๆแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบรสชาติไหนก็ลองปรุงดูครับเพราะว่า แต่ละคนทานรสชาติไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ โอเคถึงตรงนี้ขั้นตอนนี้ เรียบร้อยแล้วสำหรับผมผมจะใส่ใบมะกรูดที่ฉีกนะครับ โรยไว้ด้านบน แล้วก็ต้นหอมซอย ใส่ไปเลยครับ1ถ้วยใบมะกรูดก็ สัก 4-5 ใบฉีกไว้นะครับใบใหญ่ๆหน่อย ก็ เป็นอันเสร็จครับ น้ำยาป่าตีนไก่ สูตรง่ายๆทำกินเองได้ที่บ้านแน่นอน 1,000,000% ผมยังทำได้เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันครับ ส่วนผสมเดี๋ยวโจ๊กเขียนไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเคยครับขาดเหลือตรงไหนอยากเพิ่มตรงไหนก็ลองชิมแล้วลองปรุงดูครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องโจ๊กด้วยนะครับแต่เจอกันคลิปหน้าครับผม รอดูเมนูใหม่ๆนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ